เขาบอกว่าปูผัดผงกะหรี่อะไรที่เป็นกะหรี่เนี่ยต่างชาติชอบกะหรี่ไทยมากเพราะกะหรี่ไทยถึงเครื่องโอ้ hello where you from Malaysia Selamat datang Yeah
ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Mantap mantap
คือบางคนค่ะเขาแบกกระเป๋าอะ
ใช่
เหมือนเขาเพิ่งลงเครื่องอะ แล้วเขาก็ไม่ได้เช็คอินแล้วเขาก็มาเลยอะ
ไม่เช็คอินเลย คือไม่แม้กระทั่งแวะโรงแรม
แสดงว่าร้านนี้นะคะ
ร้านนี้เด็ดไอเนี่ยแหละเมนู signature เขานี่มุกเปิดให้ดู
อันนี้น่ากินอ่ะ เขาจะมาเป็นแบบเป็นราดข้าวแบบนี้แต่ว่าได้เยอะ 70 บาทก็จะบอกว่าร้านเนี้ยเขาโด่งดังในเกาหลีจนถึงขนาดที่ทำป้ายไปเกาหลีเห็นปะ
อันนี้คือ 70 บาท อันนี้คือเกาเหลาเนื้อโกเบเอ้ยแอบเหมือนอาหารเกาหลี
อืม
แล้วเนื้อชิ้นใหญ่มาก
จริงป่ะไหม โอ้โห เปื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไม่ใช้ฟันเคี้ยว
นี่อันนี้แค่ตักอะค่ะดาทุกคน
มันมีทุกคนตั้งแต่มาเนี่ยมีรถตู้มาหย่อมมาหย่อมมาหย่อมเป็นจุดๆเลยนะคอมบาย
ชื่นใจไหมคะ
หน้าดูเหมือนแบบ
สดชื่นมากโอ้ my god